9 นักเตะระดับโลกที่มีอาการบาดเจ็บ ACL ในอดีตจะมีใครกันบ้าง เพราะว่ามีบางเคสนั้นเนี่ยโอ้ที่เรียกได้ว่าฟอร์มตกลงไปเลย หรือบางเคสนั้นก็สามารถกลับมาได้นะครับ หรือยังมีบางเคสอีกนะครับกลับมาแล้วแต่ก็ไม่ได้ 100% อะไรเมื่อเทียบกับช่วง peak ๆของตนเองไปดูกันดีกว่าว่าจะมีใครกันบ้าง ก็สำหรับล่าสุดนะครับก็นักเตะลิเวอร์พูลนะครับอย่างเจ้าหนูเลโอนี่นะครับที่เพิ่งประเดิมนัดแรกไปให้กับลิเวอร์พูลในเกมคาราบาวครับที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับได้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับเป็นอาการ ACL หรือเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดไปซึ่งแน่นอนว่าเป็นอาการนะครับที่ไม่มีนักเตะคนไหนนั้นอยากจะเป็นเลยเพราะว่าเป็นทีพักนานมากๆและก็แน่นอนว่านะครับทำให้อนาคตของนักเตะหลายคนนั้นดับไปนักต่อนักแล้วกับอาการนี้แต่ด้วยเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่าพัฒนามาไกลมากจึงทำให้นักเตะหลายคนที่มีอาการ ACL ก็ตามทีเถอะนะครับแต่ก็สามารถกลับมาได้แต่ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคลว่าจะกลับมาได้เกินกว่า 80% หรือ 90% หรือเปล่าแต่อย่างน้อยๆนะครับคนที่มีอาการนี้นั้นนะครับก็ต้องมีการรักษาตัวนะครับไม่ต่ำกว่า 7-8 เดือนซึ่งทำให้นะครับนักเตะบางคนนั้นอาจจะสูญเสียพัฒนาการตนเองไป 1 ปีหรือบางคนนั้นนะครับเกิดอาการแหย่งที่เขานั้นจะกล้าเล่นกล้าปะทะบอลก็ต้องเรียกฟอร์มกลับมาวันนี้ผมเลยมานำเสนอนะครับเหล่านักเตะระดับโลกที่เคยมีอาการ ACL นะครับหรือเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดว่าจะมีใครกันบ้างนะครับซึ่งผมขอย้ำก่อนว่านะครับนักเตะบางคนนั้นเนี่ยสามารถกลับมาได้เกินกว่า 100% เลยด้วยซ้ำหรือนักเตะบางคนนั้นก็อาจจะกลับมานะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่อาจจะไม่เต็มนะครับถึง 70-60% งั้นไปดูกันเลยเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละ19 บาทหรือสมัครรายเดือนนะครับเพียง69 บาทต่อเดือนเท่านั้นสามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นมากมาย add ไลน์มาที่ Berry 4K ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดอย่าลืม add ไลน์มา Berry 4K หรือสแกนหน้าจอนี้เริ่มต้นที่คนแรกสำหรับเวอร์จิล ฟานไดเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนนั้นนะครับคงจำกันได้ดีสำหรับฟานไดในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่ลิเวอร์พูลนั้นเจอกับเอเวอร์ตันคู่แค้นร่วมเมืองโดยเป็นจังหวะนะครับที่เข้าปะทะกันจากจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามและนับได้ว่านะครับเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงที่สุดในชีวิตนะครับของฟานไดเลยก็ว่าได้เพราะเขานั้นต้องพักรักษาตัวยาวเกือบปีเลยพลาดการลงเล่นกับนัดเป็นทางการให้กับลิเวอร์พูลไป57 นัดนะครับอีกทั้งนะครับต้องใช้เวลาพอสมควรเลยกว่าฟานไดนั้นนะครับจะสามารถหาฟอร์มที่ดีที่สุดของตนเองก่อนเจ็บได้และผลกระทบที่ฟานไดนั้นได้รับนะครับอย่างแรกเลยฟานไดนั้นยังไม่สามารถกลับไปเล่นนะครับได้ดีที่สุดนะครับเท่าที่เขาเคยทำได้นะครับก่อนหน้านี้ในฤดูกาลที่เขานั้นสามารถคว้าอันดับ2บัลลงดอร์ได้ หรือนะครับเรื่อง speed ของเขานั้นนะครับฟานไดค์ speed drop ลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเมื่อเทียบก่อนอาการบาดเจ็บ ACL แต่ต้องบอกก่อนว่านะครับที่บอกว่าฟานไดค์นั้น drop ลงไปเนี่ยถ้าเราเทียบกันแล้วเนี่ยฟานไดค์ก่อนน่าจะเจ็บนั้น คือกองหลังนะครับถ้าให้เทียบเนี่ยก็คือฝีมือระดับปีศาจไปแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ถึงระดับปีศาจอะไรขนาดนั้น ทุกวันนี้นะครับก็ใช้ประสบการณ์นะครับในการเล่นในการครองจังหวะการเล่นของตนเองนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะกลับมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับถ้าให้ผมเทียบเนี่ยฟานไดค์ช่วงเทพๆนั้นก็คือ 100% ใช่ไหมปัจจุบันนี้ผมว่าก็ประมาณ 80-90% นะจากที่เขานั้นเคยทำได้ แต่ก็ยังอยู่ในระดับ top นะครับของลีกเหมือนเดิมไปต่อที่คนที่ 2สำหรับฟลอเรนเวียตนะครับนักเตะลิเวอร์พูลในปัจจุบัน แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาอยู่เลเวอร์คูเซ่นนะครับเขานั้นเคยมีอาการบาดเจ็บ ACL นะครับและก็ต้องพักยาวไปนะครับระยะเวลากว่า 9 เดือน และก็พลาดในการเล่นนะครับฟุตบอลโลกปี 2022 ด้วย ซึ่งเป็นเกมนะครับที่ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนั้นเจอกับโคโลนนะครับซึ่งอาการบาดเจ็บ ACL ของเขาในตอนนั้นนะครับหลายสื่อก็คาดการณ์กันว่าเขานั้นนะครับอาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้ว และเป็นเรื่องน่าเสียดายมากๆสำหรับวงการฟุตบอลเยอรมันนะครับที่อาจจะต้องสูญเสียนะครับฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของนักเตะคนนี้ไป แต่ปรากฏว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับฟลอเรนเวียตนั้นกลับมาลงเล่นนะครับให้กับเลเวอร์คูเซ่นและเปิดฟอร์มการเล่นของตนเองนะครับได้ดีที่สุดเลยนะครับเท่าที่เขานั้นเคยทำได้ พร้อมกับสร้างฤดูกาลที่มหัศจรรย์ให้กับเลเวอร์คูเซ่นกับการไร้พ่ายในฤดูกาลนั้นนะครับและผลงานนะครับในการลงเล่น 49 นัดซัดไป 18 ประตู ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจเลยนะครับกับการที่นักเตะคนหนึ่งนั้นบาดเจ็บนะครับและสามารถกลับมาเล่นได้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำไปต่อที่คนที่3สับซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับในวัย 35 ปีในตอนนั้น โดยพระเจ้า The God ของเรานั้นนะครับบาดเจ็บหนักมากๆในตอนนั้นที่เล่นให้กับแมนยูนะครับโดยเป็นการเจ็บนะครับเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด และทุกคนก็คิดเลยแหละว่าซลาตันนั้นอาจจะต้อง retire เลยก็ได้ในตอนนั้นเพราะเขาเจ็บ ACL ในวัย 35 ปี แต่ปรากฏว่านะครับเขากลับมาเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานสามารถเรียกฟอร์มการเล่นของตัวเองได้ หลังจากนั้นนะครับก็โชว์ฟอร์มดีต่อที่ LA Galaxy นะครับแล้วก็กลับมาที่มิลานต่อ และเขานั้นนะครับก็มาแขวนสตั๊ดนะครับในวัย 40 ปี ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่การันตีได้เลยว่าการรักษา ACL นั้นนะครับในยุคสมัยใหม่เนี่ยทำได้ดีมากๆเลย สามารถยืดระยะซลาตันไปต่อได้อีก 5 ปี และเลิกเล่นในวัย 40 ปี น่าจะเป็นเครื่องการันตีแล้วว่านะครับถึงแม้ว่าซลาตันนั้นจะเจ็บ ACL นะครับด้วยวัยที่สูงก็ตามที แต่เขานั้นก็ยังสามารถกลับมาเล่นได้ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีไปต่อที่คนที่ 4สำหรับมาโกรอยนะครับปีกเสือเหลืองนะครับที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆนะครับโดยเขานั้นมีอาการบาดเจ็บมามากมายแล้วนะครับแต่ถามว่าอาการบาดเจ็บไหนนะครับที่รุนแรงมากที่สุดเลย และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขานั้นพลาดในการลงเล่นฟุตบอลโลกปี 2018 ที่เยอรมันนั้นคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ ก็คืออาการบาดเจ็บตรงนี้นี่แหละครับทำให้เขานั้นพักยาวไป 220 วัน แต่มาโกรอยก็นับว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งเลยนะครับที่ถึงแม้จะมีอาการบาดเจ็บ ACL แต่เขายังสามารถกลับมาเล่นได้ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีโอเคแหละครับเรื่อง speed ของเขานั้นอาจจะทำให้ drop ลงไปมากเลยนะครับหลังจากเจ็บ ACL แต่ก็ทดแทนด้วยการเล่นด้วยมันสมองนะครับจึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยทำให้มาโกรอยนั้นยังยืนระยะต่อได้อีกยาวนานในการเล่นให้กับเสือเหลืองอย่างดอร์ทมุนด์ไปต่อที่คนที่ 5สำหรับไมเคิลโอเว่นตำนานสโต๊กนะครับโดยโอเว่นนั้นเจ็บ ACL นะครับตอนสมัยเขาอยู่ที่นิวคาสเซิลและใครจำกันได้นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นแหละในปี 2006 นะครับที่โอเว่นนั้นเจ็บ ACL นะครับและหลังจากนั้นเขาก็ไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วนะครับ speed ต้นที่เป็นจุดเด่นของเขาก็ไม่สามารถนะครับเร่ง speed ได้เหมือนตอนนั้นอีกนะครับในท้ายที่สุดแล้วก็ย้ายไปแมนยูนะครับถึงแม้จะพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แต่ก็ไม่ได้มีบทบาทมากมายอะไรนะครับและการเล่นของเขานั้นก็ drop ลงไปเรื่อยๆและท้ายที่สุดก็แขวนสตั๊ดลงที่สโต๊กนะครับด้วยระยะเวลาที่เร็วมากๆนะครับผลจากอาการบาดเจ็บ ACL ของตนเอง ไปต่อที่คนที่ 6 นะครับสำหรับอลันเชียเลอร์นะครับแน่นอนว่าฮอตช็อตนั้นในยุค 90 ใครๆก็รู้จักเป็นกองหน้านะครับที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดนะครับที่ทีมชาติอังกฤษเคยมีมาในยุค 90 โดยเชียเลอร์ในตอนนั้นวัยเพียงแค่ 21 ปีนะครับตอนที่เขาย้ายมาอยู่แบล็กเบิร์นโรเวอร์ในปี 1992 ด้วยค่าตัวสูงนะครับถึง 3.6 ล้านปอนด์ในยุคสมัยนั้น แต่เขานั้นดันบาดเจ็บนะครับเอ็นไขว้หน้าขาดตั้งแต่ปีแรกและพักยาวไปตลอดซีซั่นเลย แต่นะครับปรากฏว่าทางด้านของเชียเลอร์นั้นฝีมือของเขานั้นก็ไม่ได้ drop ลงไปเลยด้วยซ้ำหลังจากหายเจ็บกลับมาเขาสามารถสร้างสถิติได้มากมายเลย และก็เป็นหนึ่งในดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกด้วย เรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งความโชคดีเลยนะของเชียเลอร์นะครับเพราะยุค 90 นั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์การแพทย์นั้นมันก็ไม่ได้ล้ำหน้าเหมือนทุกวันนี้นะครับการที่เชียเลอร์สามารถกลับมาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย แต่จริงๆแล้วนะครับอาจจะเป็นด้วยนะครับเรื่องการเล่นของเชียเลอร์ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นนักเตะที่มี speed อะไรที่มากมายอยู่แล้ว เป็นนักเตะนะครับที่ใช้มันสมองใช้การยิงนะครับที่รุนแรงแล้วก็ยิงนะครับที่มันคมจริงๆ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ที่ทำให้เขานั้นนะครับถึงแม้จะเคยมีอาการบาดเจ็บ ACL แต่ก็สามารถกลับมาได้ ไปต่อที่คนที่ 7 นะครับสำหรับติโบกูตัวนะครับผู้รักษาประตูของมาดริดก็เคยได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าซ้ายขาดนะครับในฤดูกาล 2023 ก็คือต้องพักยาวไปทั้งฤดูกาลเลยนะครับก็นับได้ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้กูตัวนั้นนะครับพลาดในการลงเล่นให้กับมาดริดแล้วก็สร้างปัญหามากๆเลยนะครับทั้งซีซั่นแต่ปรากฏว่าพอกูตัวกลับมาปั๊บก็ยังสามารถกลับมายืนระยะได้เหมือนเดิมนะครับกลายเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกได้ ก็นับได้ว่านะครับเป็นความโชคดีของมาดริดละกันนะครับที่ถึงแม้นะครับว่ากูตัวนั้นเนี่ยจะบาดเจ็บขนาดนั้น แต่ก็ยังสามารถกลับมาได้นะครับอย่างดีเลย ไปต่อที่คนที่ 8สำหรับเนย์มาร์นะครับแน่นอนว่าเนย์มาร์นั้นนะครับจริงๆก็มีอาการบาดเจ็บมาเรื่อยเลย แต่ถ้าถามว่าการบาดเจ็บไหนนะครับที่น่าจะรุนแรงที่สุดของเนย์มาร์นั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับตอนที่เขานั้นเพิ่งย้ายไปอัลฮิลาลใหม่ๆในตอนนั้น และเขาดันโชคร้ายนะครับเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าซ้ายขาด ในเกมกับทีมชาติบราซิลเจอกับทีมชาติอุรุกวัยนะครับและต้องพักรักษาตัวยาวเลยนะ จึงทำให้เขานั้นพลาดลงเล่นให้กับต้นสังกัดไป 25 เกมเลยด้วยกันนะครับคือแทบไม่ได้สร้างผลงานอะไรเลยให้กับอัลฮิลาลนะครับและท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ต้องย้ายกลับไปที่บราซิลและก็เป็นการทำให้นะครับเนย์มาร์ที่ฟอร์มแบบว่าโคตรดีมาโดยตลอดเลยก็ drop ลงไปนะครับหลังจากมีอาการบาดเจ็บครั้งนี้ไปต่อที่คนที่ 9 คนสุดท้ายอย่างโรดี้นั่นเองนะครับผู้เล่นที่สามารถคว้าบอลลงดอได้นะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ก่อนที่เขาจะคว้าได้เนี่ยก็ดันไปเจ็บไปก่อนนะครับแต่โชคดีไงฟอร์มก่อนหน้านี้ดีนะครับและทำให้แมนซิตี้นั้นเป๋ยาวเลยนะครับพอไม่มีโรดี้ได้คอยคุมนะครับการเล่นเกมรับเกมรุกของทีมซึ่งปัจจุบันเนี่ยโรดี้ก็สามารถกลับมาได้แล้วแต่ถามว่ากลับมาได้ 100% เลยหรือเปล่าโดยส่วนตัวผมว่ายังประมาณ 80% นะครับแต่มันก็ยังเพิ่งกลับมาไงในฤดูกาลนี้มันก็คงยังไม่สามารถพูดได้ 100% เลยว่าเขานั้นกลับมาไม่สมบูรณ์แบบนะครับมันก็คงต้องไล่นะครับเรื่องการเล่นไปนะครับเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้สำหรับโรดี้ก็ทั้งหมดนี้เป็น 9 ผู้เล่นที่เคยมีอาการบาดเจ็บนะครับเป็น ACL นะครับและพวกเขานั้นก็มีบางคนที่กลับมาได้ดีบางคนนั้นก็อาจจะกลับมาไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเคสบทเรียนและกันที่ทำให้แฟนหงนั้นก็คงจะพอแบบว่ารู้นะครับว่าถ้าเจ็บ ACL แล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างนักเตะนั้นจะสามารถกลับมาได้หรือเปล่ามันก็มีทั้งเคสดีไม่ดียังไงอันนี้ก็ต้องไปวัดลุ้นกันอีกทีแต่ผมมองว่าทางด้านของเลโอนี่นั้นอายุเนี่ยยังน้อยอยู่เลยนะครับก็คงกลับมาได้แหละสิ่งที่มันน่าเสียดายที่สุดเลยเนี่ยผมมองว่าเรื่องพัฒนาการมากกว่านะครับพอขาดการเล่นไป1ปีปั๊บพัฒนาการต่างๆนั้นอาจจะ drop ลงไปแต่ก็หวังว่าเจ้าหนูนั้นนะครับจะเน้นในการศึกษาเรื่องฟอร์มการเล่นหรือว่าเกมการเล่นแทนเพราะว่ามันก็สามารถใช้เป็น mindset ในการเล่นได้ในอนาคตและทุกคนคิดว่านะครับคุณเสียดายใครมากที่สุดแล้วที่เจ็บ ACL นะครับเพราะบางทีนักเตะบางคนนั้นเนี่ยถ้าไม่เจ็บ ACL อาจจะเป็นผู้เล่นระดับโลกก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะหากคุณนั้นนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคิดว่านักเตะคนไหนนะครับที่ผมเกินไปก็บอกมานะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ